พามาดูภาคไฟฟ้ายอดฮิตตลอดกาลนะครับผมกับภาคไฟฟ้า Preamp Fishman Presys Blend สามศูนย์หนึ่ง นะครับผมมันมีดียังไงไปไปรับชมกัน สวัสดีครับผม วันนี้ก็มารีวิวตัวภาคไฟฟ้าตัว Preamp สำหรับตัวกีตาร์อะคูสติกนะอ่าว่าทำไมกีตาร์ภาคไฟฟ้า Fishman เนี่ยรุ่น Presys Blend สามศูนย์หนึ่งเนี่ยทำไมมันถึงเป็นรุ่นที่ยอดฮิตตลอดกาลแล้วก็เป็น Preamp ขวัญใจสำหรับนักดนตรีกลางคืน และก็ศิลปิน หรือไม่ก็เป็นนักดนตรีมือกีตาร์หรือคนไหนที่กำลังเริ่มเล่นเนี่ยทำไมทุกคนก็ยังหาเลือกใช้เลือกมาติดตั้งกันนะครับผมอ่าข้อดีของตัวภาคไฟฟ้าตัว Fishman นะครับผมก็คือว่ามันก็คือเป็นเรื่องของ การที่ใครเนี่ยอยากจะได้เสียง sound ที่ original มากที่สุดไม่มีการปรุงแต่งเสียงอะไรเลยทำให้แบบมันเหมือนว่าเป็นได้เสียง sound กีตาร์ที่มันดูคลาสสิกแบบมันมันไม่มีการปรุงแต่งเสียงนะอ่าตัวนี้ลูกค้าเอากีตาร์โปร่ง ยี่ห้อ Martin นะรุ่น โอ เอ็ม ขีด หนึ่ง จี ที นะอ่ามาติดตั้งนะครับผมอันนี้เป็นไซส์ โอ เอ็ม เป็นไซส์ โอ เอ็ม คือกีตาร์ Martin เนี่ยงานเขาก็โอเคอยู่แล้วนะแล้วก็ลูกค้าเอามาให้ติดตั้งไฟฟ้าส่วนมากไซส์ โอ เอ็ม เนี่ยจะมาติดตั้งตรงช่วงโค้งนี้ไม่ได้เพราะว่าช่วงโค้งเนี่ยบางทีมันอาจจะทำให้ไฟฟ้าเนี่ยเวลาเราติดตั้งตรงช่วงนี้เนี่ยมันโค้งเกินมันสามารถมันใช้งานยากเพราะยิ่งรุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เป็นฝาเปิดปิดอย่างนี้ด้วยฝาเปิดปิดแบบใส่ถังนี้พอมาใส่อยู่ช่วงโค้งมากเนี่ยมันจะเปิดปิดลำบากมากและมีสิทธิ์ที่พลาสติกมันจะแตกได้นะครับผมอ่าแล้วตัวนี้ติดตั้งในโซนนี้นะครับผมแล้วก็เป็นรูแจ็คก็คือจะเป็นจะเป็นรูแจ็คที่ออกมาทางตรงตรงท้ายตรงตูดของตัวกีตาร์นะแล้วก็สามารถทำเป็นตัวเคาะสายคล้องสะพายได้ด้วยนะอ่าโอเค อ่ะก่อนที่เราจะฟังเสียงกันเรามาดูกันว่าในนี้มันมีอะไรบ้าง ไอตัวภาคไฟฟ้าของตัว Fishman นะของตัวรุ่นนี้นะครับผมอ่าโดยโดยรวมไล่ตั้งแต่ตั้งแต่ tuner เลยแล้วกัน tuner เนี่ยเราก็สามารถกดปุ่ม tuner นะกดปุ่ม tuner เนี่ยก็คือสามารถที่จะตั้งสายสายได้ปกติเลยอ่าแต่ว่าการที่เรากด tuner เนี่ยเสียงที่ออก amp เนี่ยมันก็ทำการบิวไปนะก็คือปิดเสียงไปแต่ถ้าเกิดเราตั้งสายเสร็จปุ๊บเรากดออกปุ๊บก็ กลับมาเล่นได้ปกตินะครับผมอ่ะตรงกลางก็คือเป็น volume main หลักนะครับผมเป็นการปรับ volume อ่าเรามาไล่ลงมาตรงนี้ต่อก็จะมีย่าน อันนี้คือเสียงเบสเสียงเบสก็คือเป็นการปรับย่านเสียงเบสหรือเสียงหนานะครับผมตัวกลาง middle ก็คือปรับย่านเสียงกลางนะครับผมอ่าต่อไปเป็น treble นะครับผมก็เป็นการปรับย่านเสียงแหลมนะครับผมอ่าต่อไปเนี่ยจะเป็นจุดสำคัญเลยที่คนเนี่ยจะเข้าใจผิดว่าตัวนี้มันคืออะไรนะไอ้ปุ่มน็อตเนี่ยก็คือว่า ทุกคนเนี่ยคิดว่าเฮ้ยมันคือปุ่มอะไรอ่ะมันมันไม่เห็นมีความจำเป็นเลย แต่ความจริงแล้วเนี่ยไอ้ปุ่มนี่แหละมันคือปุ่มที่ช่วยชีวิตของนักดนตรีกลางคืนอย่างเราเลยนะ ก็คือว่าในกรณีที่เราไปเล่นตามร้านอาหารเนี่ยมันเกิดเสียงหอนนะ มันเกิดเสียงที่เป็น resonance ที่มีกินมีการเสียงแบบเหมือนมีเสียงแบบหอนมีเสียงวีดหรือว่าอะไรเงี้ยตัวเนี้ยปุ่มเนี้ยแหละมันจะช่วยในการหักล้างหรือว่าเอาส่วนเกินของเสียงที่มันเกินค่ากราฟเนี่ยเอาออกไปเพื่อให้มันไม่มีเสียงหอนนะครับผม อ่าพอเราปรับมาตรเวลาเราเจอเสียงหอนบนเราเราเล่นบนเวทีนะเราก็ค่อยๆปรับค่อยๆปรับหาปรับจนกว่าจะเจอย่านที่มันอ่ามันหักล้างกันโอเคนะแล้วเราก็พอจะกระเสียงนั้นแล้วเราก็โอเคเลยโอเคและรุ่นหนึ่งก็คือรุ่น Mix Den นะฮะก็คือเป็นรุ่นของรุ่นนี้เลยก็คือเป็นรุ่นของไมโครโฟน ไมโครโฟนเนี่ยก็คือคล้ายๆเหมือนว่าตัวนี้เนี่ยมันมีตรงมันจะมีตัวรับสัญญาณเสียงนะครับผมที่อยากจะได้เสียงท้อนหรือเสียงอะไรที่มันอ่าอยู่ในตัวกีตาร์นะครับผมให้มันออกตัวลำโพงด้วยก็จะมีไมโครโฟนซ่อนอยู่ตรงหลังแบบนี้นะครับอ่าโอเค ตัวนี้อีกอันนึงปุ่ม phase ทุกคนเข้าใจผิดอีกแล้วก็คือว่าปุ่ม phase นี่คืออะไรอ่ะบางคนนี่เข้าใจผิดหนักเลยคิดว่ามันเป็นเอฟเฟกต์ด้วยซ้ำมันไม่ใช่เอฟเฟกต์นะตัวเนี้ยมันคือคล้ายๆเหมือนว่าเป็นการลดเสียงหอนเหมือนกันหรือลดหรือปรับค่า phase สลับ phase เพื่อให้มันเป็นการที่จะ หักล้างของเสียงที่มันเกินค่าโดยอัตโนมัติก็คือว่าตัวเนี้ยบางทีไอ้ปุ่ม notch กับปุ่ม phase เนี่ยมันมาก็ต้องมันต้องมันจะคู่กันหน่อยก็คือว่าในกรณีที่มันต้องการปรับละเอียดมากๆเนี่ยก็คือเราใช้ notch ในการปรับในการลดเสียงหอนแต่ปุ่ม phase เนี่ยก็คือว่าในการที่เราเนี่ยลดเสียงหอนในการปรับ phase โดยอัตโนมัติคือมันมีแค่กดกดหรือกดออกก็คือให้เลือกเลยคือว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นอยู่บนร้านอาหารเนี่ยบางทีเราเจอค่า phase ที่หรือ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 เสียงที่เรารู้สึกว่ามันมันคือเสียงอะไรมันคือเสียงหอนนะอ่ะเราลองกดตรงนี้ดูเผื่อมันเป็นการช่วยในการที่มันจะไปทำให้สัญญาณเราดีขึ้นนะเราก็ลองกดดูนะครับผมแต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือว่ามันก็อยู่ที่ความพึงพอใจของแต่ละคนนะครับผมว่าเราต้องการที่จะปรับค่าที่ของเท่าไหร่บางทีเราต้องการให้ sustain หรือว่าให้มันมีเสียงแบบอ่าบางทีมันก็ไม่ตายตัวนะบางทีอยู่ที่หน้างานแต่ว่าเราต้องเข้าใจก่อนว่าหน้าที่ของแต่ละปุ่มมันคืออะไรนะครับผม โอเคก่อนที่เรามาฟังเสียงตัวไฟฟ้าเรามาฟังมาฟังแบบเสียงเปล่าๆดูก่อนแล้วกันว่าหลังจากที่เรา present ไปแล้วเนี่ยอ่ะโอเคมาเป็นยังไงอ่ะมาลองฟังเสียงเปล่าๆดูก่อน Martin เนี่ยเสียงกีตาร์ Martin ก็จะได้เสียงที่โทนสว่างเสียงออกไปแบบ bright ๆหน่อยนะอ่ะโอเคเดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงของตัวภาคไฟฟ้ากันดูว่า มันจะเป็นยังไงนะ ไม่แปลกใจเลยนะว่าทำไมตัวภาคไฟฟ้าของตัว Fishman Presys Blend สามศูนย์หนึ่งเนี่ยถึงเป็นรุ่นยอดฮิตสำหรับนักดนตรีกลางคืนและก็ขวัญใจของนักดนตรีหรือมือกีตาร์หลายๆคนนะเพราะว่ามันได้เสียง sound ที่ใสเหมือนแบบไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งอะไรมากมายนะคือได้ sound กีตาร์ที่แบบมันชัดเจนมากแล้วก็เรื่องเสียงหอนหรือเสียงอะไรเงี้ยมันมีในตัวที่มันมีนวัตกรรมในเรื่องของปรับการปรับย่านปรับอ่าไม่ให้มีเสียงแบบเสียงรบกวนเรานะอ่าแล้วแทบเสียงจี่เนี่ยแทบจะไม่มีในตัวภาคไฟฟ้าเลยคือบางรุ่นเนี่ยภาคไฟฟ้าบางรุ่นเนี่ยคือเสียงจี่นี่เยอะมาก แทบจะต้องแบบเอามือมาจับจับแจ็คเลยอย่างที่ทุกคนเคยเจอนะอ่าโอเค อ่ะวันนี้ก็พามาดูภาคไฟฟ้าขวัญใจของนักกีตาร์หลายๆคนนะยังไงถ้าเกิดว่าชอบวิดีโอพี่ติดตามผลงานพี่อยู่เนี่ยอยากจะสนใจอยากติดตั้งไฟฟ้าของพี่เนี่ยก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมอ่ะโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe อะไรให้พี่นะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะครับผมโอเควันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ